เออหนึ่งถ่ายยัง โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีวันนี้ก็จะมาอธิบายนะครับ แนะนำวิธีการแปะสติกเกอร์นะครับผมนะฮะกับสติกเกอร์น้ำนะครับ กับ helicopter นะครับลำนี้นะครับผมนะฮะก็เป็นเป็นสติกเกอร์น้ำครับก็คือสติกเกอร์ต้องจุ่มในน้ำแช่ไว้ครับ โดยประมาณน่าจะห้านาทีหรือสิบนาทีครับ ไม่เกินนี้นะครับ ถ้าเกินเนี่ย ถ้ามันเกินนี้ก็คือสติกเกอร์เนี่ยจะค่อยๆลอยขึ้นมา จะหลุดเองอะฮะคือมันจะลอยลอยออกจากจากไอเนี่ยเขานะครับเขาเรียกอะไรเขาเรียกอะไรลูก ออกจากด้านหลังเนี่ยครับสติ๊กไอกระดาษเนี่ยครับกระดาษสติกเกอร์เนี่ยครับนะถ้าเราแช่นานเกินนะครับ
ไม่รู้
มันจะลอยขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แล้วถ้ามันลอยขึ้นมาเมื่อไหร่ งานงานงานจะยากแล้วนะครับเขาเรียกงานหยาบนะฮะ <laughs> ก็แนะนำนะครับผมก็เรารู้ตำแหน่งที่เราจะจะติดตั้งนะครับ ก็เอาน้ำเนี่ยครับลูบๆนะครับ น้ำก็คือน้ำต้องสะอาดนิดนึงนะครับ อย่าให้มีแบบคราบฝุ่นอะไรนะให้มันอย่าให้มันเปื้อนดินเปื้อนฝุ่นนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้สติกเกอร์เราเนี่ยพอเราแปะเข้าไปมันจะนะมันจะแบบตะปุ่มตะป่ำนะไม่สวยนะครับ อันนี้เราก็ตัดเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้เราเรารู้ตำแหน่งที่เราต้องการจะแปะนะครับ แล้วก็ทำอย่างนี้ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำทำให้ดูนะครับ เห็นไหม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 ฮะเห็นไหมฮะเนี่ยผมผมแช่นานเกินนะเห็นไหมอย่าอย่าพยายามอย่าให้หลุดนะครับ อ่า ก็ทำแบบนี้นะครับ เนี่ยครับผมเห็นไหมฮะแช่นานเกิน อ่า อันนี้เอาไว้ข้างบนก่อน อ่า โอเค เอออย่าให้หลุด อย่าให้หลุด ถ้าหลุดก็คือต้องต้องต้องใส่คืนให้ได้ทรงเดิมนะ โอเค ทีนี้ อ่ะ ตรงนี้ เห็นไหมครับ อย่า อ่า ก็แต่ง
เอียง
อ่า อันนึงนะ
เอียง
เอียง มันไม่ได้เอียงหรอกลูก คือทรงเข้ามาอย่างนี้ลูก ทรงเข้ามาอย่างนี้เนี่ย อ่า แล้วก็ค่อยๆแต่งเอานะครับ นี่ จะเอาแบบไหนประมาณไหนเราก็แต่งเอาครับ ถ้าเราจะเอาตามเส้นมันก็จะเอียงๆหน่อยนะครับ นี่ ตามเส้นตัวอ่ะแนวขนานมันก็จะเอียงนะครับ ถ้าเราเอาตามมองแล้วแบบอ่าไม่เอียงอะไรเงี้ยเราตัวหนังสือไม่เอียง เราก็แปะตามที่เราเข้าใจนะครับ ว่าไม่เอียงอ่ามันเอียงลงหน่อยนึงแล้วก็ค่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็ต้องมือเบาๆนะครับ มือเบาๆ เพราะถ้ามือแรงๆสติกเกอร์อาจจะขาดได้นะครับ สติกเกอร์น้ำนะครับ อ่าโอเค ผมแค่นี้แหละ พอละ ลำดับต่อมาก็ผมจะแปะเจ้า จะแปะเจ้าตัวนี้นะครับ ลายธงชาตินี่ เราเข้าใจว่าประมาณนี้ อ่า ทีนี้อีกอันนึงก็อย่าให้เสีย อย่าให้เสียโอกาสนะครับ อ่าเราจะน้ำลูบก่อน น้ำลูบก็มันจะช่วยให้ไม่เกิดฟองอากาศ แล้วก็ล้าง body เรานะครับ ที่มันเป็นคราบฝุ่นคราบดินนะครับ ประมาณนั้นเอาน้ำลูบ อ่ะเราเข้าใจว่าประมาณนี้ โอเค ทีนี้ ต่อไปนะครับ ต่อไปก็คือเราจะแปะตรงนี้เหมือนกันนะครับนี่ตัวหนังสือเกษตรนะครับนี่ตัวหนังสือเอาน้ำลูบก่อนนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เทคนิคแต่ละแต่ละท่านนะครับ ที่จะแปะนะครับ จริงๆแล้วต้องต้องคือปกติผมก็จะนั่งแล้วก็แปะนะครับมันจะง่ายทีนี้ตอนเนี้ยผมยืน มันอ่าองศาในการแปะมันก็จะยากนิดนึงนะก็ต้องหาแท่นสูงพอดีก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำวิดีโอให้ดูนะฮะก็นึกนึกนึกขึ้นได้ก็เออเดี๋ยวเผื่อมีคนอยากรับชมนะนะอยากอยากอยากรู้วิธีการแปะที่แบบง่ายๆนะครับ เห็นไหมครับ นี่ <coughs> ก็จะมาประมาณนี้ ทีนี้เราก็แต่งเอาครับ เราจะให้มันขึ้นมันลงมันซ้ายมันขวาครับ แต่ที่แน่ๆเลยก็คือมือเบาๆครับ อย่ามือหนักนะครับ ทีนี้เราก็รีดรีดรีดให้ให้อ่าให้งานมันเรียบนะครับ มันจะไม่เกิดฟองอากาศนะครับ ไม่ให้เป็นฟองอากาศอะไรเงี้ยครับ คือมือเบาๆ แล้วก็พยายามอย่าอย่าย้ายโยกย้ายเปลี่ยนบ่อยๆ ถ้าทำบ่อยๆบ่อยๆปุ๊บชิ้นงานมันจะช้ำพอช้ำปุ๊บมันก็จะเริ่มขาดนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ระวังนิดนึงนะครับ แต่มันก็แน่นอนครับ ครั้งแรกไม่มีใครเก่งนะครับนะมีปัญหากันทุกคนนะครับ ผมเองก็ก็เป็นเหมือนกันนะไอ้ที่พูดมาเนี่ยก็คือเป็นมาแล้วนะ เคยเป็นมาแล้วนะฮะพอเป็นมาแล้วสติกเกอร์ขาดก็มีทางเดียวครับต้องไปร้านสติกเกอร์นะครับ ให้เขาแปะให้ใหม่ ต้องไปจ้างเขาแปะอีกนะครับ ก็แค่นั้นเองนะ อันนี้ลายธงชาติแล้วก็อ่ะน้ำนิดนึง ลูบๆหน่อย แล้วเราก็แปะเข้าไป ลองหมุนดูสิ ก็ทรงเดิมนะบางทีก็ต้องหมุนดูว่าใช่หรือเปล่า <laughs> อันนี้ก็แล้วแต่เราจะจะจะแปะนะครับ จะให้มันเอียงเอียงเฉียงเฉียงหน่อย หรือจะให้มันตรงก็ได้นะครับให้มันคนละข้างกันนี่หว่า ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ต้องอีกข้างหนึ่ง อ่า เห็นไหมมีซ้ายมีขวาด้วย เห็นไหมอ่า อันนี้โอเคไหม เออ ใช่เว้ยเมื่อกี้แปะผิดนี่หว่า หรือว่าไม่บอกพ่อเลย
อะไรอ่ะพ่อเป็นคนแปะอ่ะ
แล้วบอกหน่อยไม่ได้นี่ว่ามันไม่ใช่
ก็หนูไม่รู้อ่ะ
เอาเหรอ อ่า โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ อ่ะ ทีนี้เหลืออะไร เหลืออะไร เหลือตัวนี้ครับ นี่
อะไรอ่ะ
นี่ก็เป็น เราก็จะแปะ แปะประมาณนี้ครับ แล้วแต่ครับ อันนี้จะแปะก็ได้ไม่แปะก็ได้ครับ แล้ว แล้วแต่เราจะ แล้วแต่เราจะ จะแปะนะ เพราะว่าตามสเกลผมก็ไม่เห็นนะ ผมก็มองแล้วมันก็ไม่เห็นไอ้ตัวนี้นะ หรือว่าผมหารุ่นไม่เจอก็ไม่รู้ นะฮะ มันก็จะแปะประมาณนี้ อันนี้ก็ อ่ะ น้ำรูป อ่ะ แล้วเราก็แปะ อ่า โอเค เนี่ยครับผมกับสติ๊กเกอร์น้ำนะครับ เห็นไหม ไม่ยากเลย แป๊บเดียวเอง เสร็จแล้ว ทีเนี้ย ก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับ ก็คือหลังจากที่เราแปะแล้วเนี่ย ห้ามไปจับ ห้ามไปขยับ ห้ามไปยุกยิก ห้ามไป ทำอะไรเกี่ยวกับฮอนะครับ ห้ามไปเปิดฝาเล่น หัน จับนู่นจับนี่จับนั่นเล่น เพราะอะไรครับ เพราะมือเราอ่ะมันจะไปโดนฟึบ มันจะเคลื่อนอย่างเงี้ย เนี่ย มันจะเคลื่อน มันจะเคลื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะมันจะเคลื่อนได้ครับ มันยังไม่แห้ง นะครับ สติกเกอร์นี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็คือ ไม่ทำอะไรแล้วนะฮะ ไม่ทำอะไรแล้ว ไม่เซ็ต ไม่ ไม่ทำอะไรเกี่ยวกับฮอแล้ว ก็คือ วางอย่างเดียว รอให้มันแห้ง อันนี้ก็ เป็นกระดาษ กระดาษกาวนะครับ ก็คือ ผมติดกระจกเนี่ยครับ นะฮะ ติดกระจก epoxy แล้วก็เอา กระจกลง แล้วก็กระดาษกาวทับนะครับ นะ ก็คือมันยังไม่แห้งดีนะครับ ก็เอาไว้ก่อน นะ รอมันแห้งก็ดึงลอกทีเดียวนะครับ กระจก แล้วก็หางด้วยครับ หาง ถ้าเราอยากรู้ว่ามัน มันแห้งหรือยังอะไรเงี้ย เรา ก็ ไม่ เราก็โยกดูครับเนี่ย โยกดูว่ามันแห้งยัง ถ้าไงมันแห้งแล้วนะ แห้งแล้วเราก็ดึงออกก็ได้ เดี๋ยวผมดึงให้ดู เวลา <coughs> ส่ง เวลาผมจัดส่งให้ลูกค้าไปเนี่ย ปัญหาที่เจอบ่อยก็คือตัวนี้มันหลุด มันชอบหลุดนะฮะ หลุดก็ไม่เป็นไร พี่ก็ไปติด พี่ลูกค้าก็ไปติดกาวเอาใหม่นะครับ ติดกาว epoxy แบบใสนะครับ ซื้อแบบใสมาแล้วก็มาติด คือมันเป็นชิ้นงานที่ โรงงานเขาไม่ได้ เขาไม่ได้ประกอบมาให้เรานะฮะ ชุดนี้ เห็นไหมเนี่ย เนี่ย เนี่ย ผมถึงบอกไง พอเราแปะสติ๊กเกอร์แล้วนะ พยายามอย่าทำอะไร เพราะว่ามือเราเนี่ย บางทีมันเผลอเนี่ย เผลอปุ๊บไปโดนฟึบเนี่ย มันเคลื่อน มันเลื่อนเนี่ย ตำแหน่งมัน มันจะไม่เหมือนเดิม แย่กว่านั้นก็คือสติ๊กเกอร์เนี่ย ยับแล้วทับกันเอง เรียบร้อยเลยครับ แกะไม่ออกครับ นะ เสียเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ห้ามทำอะไร ทีนี้ก็วาง วางไว้นิ่งๆนะครับ รอให้มันแห้งแค่นั้นเอง ใช้เวลานานพอสมควรนะ ก็น่าจะทิ้งไว้เป็นชั่วโมงครับ ก่อนมันจะแห้งนะครับ ถ้าอยากให้มันแห้งไวๆก็เอาไปตากแดดนะครับ แต่ก็ ไม่ค่อยแนะนำให้ตากแดด เพราะว่า เราวางอุปกรณ์ไปหมดแล้วนะครับ พวก อ่าเนี่ยฮะ มอเตอร์ speed อ่ามอเตอร์ speed เนี่ย servo เขาเรียกว่าชุดไฟนะ ก็ไม่อยากไปตากแดดนะ มันก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะฮะ อ่า โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ กับวิธีการแปะสติกเกอร์น้ำนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ